สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือคริสต์มาสนี้ คุณจะได้รับของขวัญพิเศษอะไรนะคะ คริสต์มาสเราก็ยังอยู่ในการปะทะกันอยู่เนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ตรงแนวปะทะเนาะ ถามว่าเราจะมีเกณฑ์ได้รับของขวัญพิเศษอะไรบ้างไหมในวันคริสต์มาสนี้เผื่อซันตาคลอสจะรู้สึกอยากให้ของขวัญชิ้นโบแดงชิ้นใหญ่กับเราเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า คริสต์มาสนี้คุณจะได้รับของขวัญพิเศษอะไร ของขวัญพิเศษอาจจะมาจากคน อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมาจากโชคชะตาผลักดัน ก็แล้วแต่นะ แล้วมาจากทางไหนก็ได้แหละ โอ้10 ดาบ 10 ดาบ 1ถ้วยค่ะ ดีนะ 10 ดาบแล้วตามด้วย1ถ้วยเนี่ย จบกรรมเก่า จบอะไรที่มันหนักๆอะค่ะ ชีวิตคุณน่าจะหนักหน่วงมาเยอะเนาะ เขาเรียกว่าต่อสู้กับสงครามชีวิตดีกว่า มาตลอดทั้งปีแล้วอะ เหนื่อยมากเลยเนาะ ที่ผ่านมา ไหนจะภัยพิบัติ ไหนจะน้ำท่วม ไหนจะสงคราม โอ้ ไหนจะอะไรเยอะแยะไปหมด บางคนอาจจะตกงาน บางคนอาจจะกิจการล้ม บางคนอาจจะความรักแตกแยก ในที่ผ่านมาตลอดทั้งปีคุณเผชิญกับชีวิตที่หนักหน่วงเนาะ เขาเรียกว่าเผชิญสงครามชีวิตมาแบบแต่สงครามมันย่อมมีวันจบไหม มันย่อมมีวันที่จะสิ้นสุด จบแล้วจบแล้วค่ะ ก่อนคริสต์มาสนี้ ไม่ใช่สงครามไทยเขมรนะ ไม่ถึงสงครามในชีวิตของคุณ จบบททดสอบที่หนักหน่วงในชีวิตของคุณ จบเสียที 1ถ้วยคุณมีเกณฑ์จะได้พบสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ เริ่มต้นกิจการใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ความรักก่อนหน้านั้น ถ้าคุณมีประเด็นดราม่าหรือหย่าร้างไปจบความสัมพันธ์ไปกับคนเก่าที่มันเป็นคู่กรรมของคุณเนาะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นรักที่เอื้ออาทรกัน เป็นรักที่เข้าอกเข้าใจกัน เป็นรักที่ดูแลกัน เป็นรักที่ต่างฝ่ายต่างผ่านบททดสอบที่หนักหน่วง หรือถ้าก่อนนั้นมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา แล้วมีการย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ มันจะเป็นความรักที่เคลียร์กันเรียบร้อยนะ เข้าอกเข้าใจกันเรียบร้อย รักครั้งใหม่ หรือบางคนไม่อยากได้รักเก่า ฉันอยากได้รักใหม่ เบื่อเบื่อคนเก่าเหลือเกิน ไปไปสักทีก็ดี แน่นอนที่สุดถ้ามันเป็นคู่กรรมของคุณก็จบค่ะจบกับคู่กรรม จบแบบจบเบ็ดเสร็จนะคะจบแบบไม่มีวันที่จะกลับเข้ามาได้อีกแล้ว10ดาบเนี่ย หนึ่งถ้วยนะคะคุณจะได้เจอเริ่มต้นรักใหม่เป็นรักที่ดีสำหรับคุณนะคะ รักที่หวานชื่นรักที่เข้าอกเข้าใจกัน ขอดูไพ่ออราเคิลอีกป่ะมาในเรื่องของความรักนะ อุตส่าห์ได้เจอรักใหม่ทั้งทีอะเนาะขอดูสักนิดนึง ว่า Oracle Card จะบอกว่ายังไง ใครที่รอคอยรักใครที่แบบ นั่งรอคอยคู่ มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ <laughs> คุณก็จะได้เจอรักใหม่ทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยเนาะจิตใจหลั่นล้านะคะ ดูความรักสิทำให้คุณมีเขาเรียกว่าไง ความห่อเหี่ยวของคนที่ไม่มีคู่มานานเนาะพอเริ่มมีคู่อีกครั้งหนึ่งอ่ะใจมันก็กลับมาแบบ ละลิกละลีตื่นเต้นกับความรักนะคะอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ รีทรีตเหรอ รักครั้งเก่าจะกลับคืนมาในความสัมพันธ์ หรือรักในอดีตชาติจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะจะมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคู่คนนี้จะอยู่บนโลก บนพื้นที่ไหนบนโลกใบนี้คุณจะได้เจอเขา คุณจะได้พบรักกับเขาคนน่ะถ้ามันเป็นคู่กันโดยเฉพาะคู่กันตั้งแต่อดีตชาติ คุณอยู่ขั้วโลกเหนือเขาอยู่ขั้วโลกใต้ยังไงก็ได้เจอกัน <laughs> ถ้าดวงชะตามันมาถึงเขาเรียกว่าสารสัมพันธ์แห่งรักมันผูกมาถึงคุณแล้วมันผูกกันแน่นเรียบร้อยพูดง่ายๆว่า กรรมเทพยิงศรรักให้คุณถูกคนแล้วไงคราวที่แล้วมันอาจจะเฉียดไปเฉียดมาหรือเปล่าไปหาคนนู้นทีไปเจอคนนั้นทีในที่สุดก็ยิงมาถึงคุณแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คนรักของคุณจะได้เจอกับคุณแล้วนะคะ Express Your Love นะคะโรแมนติกเข้าสู่ความรักที่มันโรแมนติกอย่างที่บอกว่าหนึ่งถ้วยความรักจะหวานชื่นความรักจะแบบ อะไรเนี่ยหวานหวานปานน้ำผึ้งอะค่ะมดจะตอมเอา <laughs> หวานมากๆเป็นรักที่เข้าอกเข้าใจกันมากมายนะคะ You deserve love เห็นไหม กามเทพยิงศรรัก ถึงคุณตรงๆกับเขาตรงๆนะคะยังไงก็ได้เจอรักหวานชื่นรักที่โรแมนติกคุณคู่ควรที่จะได้รับรักครั้งนี้นะคะมันถึงเวลาของคุณแล้วในเรื่องของความรักเนาะ รางวัลของขวัญชิ้นพิเศษก็คือคู่ของคนรักสำหรับคนที่รอคอยรักมานานแล้วก็หย่าร้างมานานและต้องการคู่และครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รักแหละ ถูกใจแหละ รักมากหวานชื่น มีของขวัญพิเศษอะไรอีกไหม Page of Wands อย่างน้อยอาจจะมีเกณฑ์ได้บุตรด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้บุตรไปทำกิฟมากี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้สักทีเนี่ยได้นะคะ ทีนี้แหละได้บุตรแน่นอนสมใจดังหวังนะคะ บุตรอภิชาติบุตรเลยนะ บุตรดีเลี้ยงง่ายเรียนเก่งนะคะ <coughs> The Tower อะไรที่มัน The Magician อะไรที่มันไม่ดีกับคุณ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ สันดานของคนที่คิดไม่ดีกับคุณจะถูกขุดออกมา คนที่ไม่ดีกับคุณเนี่ยจะถูกพังทลายออกจากชีวิตของคุณไป The Magician ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณในอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าคริสต์มาสนี้เขาจะ เอาสิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่นั้นระเบิดตุ้มออกมาให้คุณได้เห็นแล้วก็กำจัดออกไปจากชีวิตของคุณ เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้ผ่านพบสิ่งใหม่ๆ ได้เตรียมตัวรับ สิ่งใหม่ๆ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆของขวัญเลอค่าใหม่นะคะ ชีวิตใหม่ที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่คนเราจะได้เริ่มชีวิตใหม่ ได้เจอคนใหม่ๆที่ดีๆ มันต้องมีการขจัดพลังงานเก่าที่ไม่ดีทิ้งไปก่อนใช่ไหมเหมือนบ้านอะเราอยากจะอยู่บ้านสวยๆเราก็ต้องล้างบ้านให้มันสะอาดก่อน เช่นเดียวกันชีวิตของคุณอะ คริสต์มาสเนี่ยเขาจะชะล้างอะไรที่มันไม่ดีไม่ดี ออกจากตัวคุณให้หมดเลย คนที่คิดไม่ดีกับคุณ อะไรที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยเอาออกไปให้หมด แล้วก็เฟ้นหาสิ่งที่ดีๆ คนดีๆมาหาคุณ รักครั้งนี้ของคุณนะ จะได้เจอแบบ รักแรกพบก็ได้นะคะ รักแบบปาฏิหาริย์นะ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะเวลากลับมาสอบยิงปึ๊บทีนึงเจอปุ๊บมันก็รักปั๊บเลยไง <coughs> อะไรที่มันไม่ดีกับคุณ มันจะถูกขจัดออกไป คุณจะได้เจออาชีพที่ ถูกใจคุณ อาชีพที่คุณใฝ่ฝัน อาชีพอาจจะเป็นอาชีพอิสระก็ได้ หรือการสมัครงานเนี่ย คุณไม่คิดว่ามันจะได้อะเอ้ย แต่มันจะได้มา คุณอาจจะเปิดยูทูบเบอร์ คุณไม่คิดว่ามันจะไปได้ดีหรอก เฮ้ย แต่ The Magician มาเนี่ยหนึ่งถ้วยมาเนี่ย คุณจะไปเจออาชีพที่เป็นตัวตนพรสวรรค์ของคุณจะถูกขุดออกมา แล้วคุณทำในช่อง ยูทูบเบอร์หรือขายสินค้าอะไรที่คุณถนัดมันจะไปได้ดีแบบเกินคาดเลยนะคะ เกินคาดต้องบอกว่าเกินคาดเลย <laughs> เก้าเหรียญมาประกบเห็นไหมเห็นไหมคุณจะได้ โอ้โหหลายหลายคนนะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบคู่ที่ทำให้คุณเป็นเศรษฐีนี้ได้เลย มีเกณฑ์จะได้อยู่สุขสบาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณก็จะได้เจอเศรษฐีนีมาเป็นคู่ครอง ได้เจอแบบไม่คาดคิดได้เจอแบบปุบปับนะ เป็นรักที่ณจังงัง งานก็เหมือนกันอาชีพที่คุณทำในโลกโซเชียล อาชีพที่เป็นพรสวรรค์ของคุณมันจะสร้างเงินให้กับคุณแบบสุดยอดมากเลย เงินชนิดที่ว่าให้คุณเป็นเศรษฐีดีได้เลยละกัน ดังนั้นอะไรที่คุณทำอยู่ตั้งใจทำต่อไปนะคะแต่อย่างที่บอกนะว่าก่อนที่คุณจะได้พลิกชีวิตจะมีการพลิกชะตาคุณอีกครั้งหนึ่ง The Magician กับ9เหรียญเป็นการพลิกชะตาครั้งสำคัญในชีวิตของคุณอะ อะไรที่มันหนักหน่วงอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีอะ ผ่านออกไปสิ่งที่มีมาจะเข้ามาเป็นปาฏิหาริย์คุณบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ยศศักดิ์ได้เป็นคุณหญิงคุณนายหม่อมราชวงศ์หม่อมหญิงท่านผู้หญิงมาดาม <laughs> ได้หมดนะคะจะได้แบบปุบปับจะได้เพราะโชคชะตาของคุณเนี่ยกำหนดว่าคุณควรจะได้แล้ว <laughs> คริสต์มาสเตรียมรับนะคะเตรียมรับ โชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ เตรียมรับความเป็นเศรษฐีนีเตรียมรับคู่ครองที่มั่งคั่งร่ำรวยที่จะมาหาคุณ เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงชะตาครั้งสำคัญไปสู่จุดสูงๆเลยเนาะ สิ่งเก่าๆที่มันพังทลายไปที่มันจบไปไม่ต้องไปเสียดายนะคะ มันไม่ใช่ของคุณ <laughs> มันไม่ใช่ของคุณไอ้ที่มันพังทลายไปคนที่มันออกจากคุณไปมันก็ไม่ใช่ของคุณ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่มันเคยสูญเสียไปมันก็ไม่ใช่ของคุณสิ่งที่คุณกำลังจะได้มา ในวันคริสต์มาสเนี่ยคือของแท้ละ <laughs> ของแท้ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดเลยนะ ของแท้ที่คุณจะได้อยู่แบบยิงยาว ในเรื่องของความรักเน้นนิดนึง ถ้าใครแบบหล่อสวยรวยอ่ะเนาะแล้วมีคนเข้ามาจีบหลายๆคนน่ะ คุณอย่าเลือกเยอะจนเกินไปนะคะเอาสักคนหนึ่งเถิด <laughs> นะแม่หมอว่าเอาสักคนหนึ่งเถิดแล้วคนนั้นจะจริงใจและอยู่กับคุณนะคะใช้เซนส์ใช้จิตของคุณในการเลือกนะคะแล้วคุณจะเลือกได้ถูกต้องจิตของคุณจะบอกคุณเองแหละค่ะว่าคนนี้คือคู่ของคุณเนาะ ในกรณีที่ หลายๆคนนะถ้าเกิดมีการพลิกชะตาครั้งใหม่อ่ะ มีการเปลี่ยนสมมติว่าได้ขยับฐานะยศถาบรรดาศักดิ์คุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจว่าคุณจะรับมันดีไหม จะดีหรือเปล่าหรือการที่จะต้องสมมติว่าจะต้องครองรักกับคนนี้คุณอาจจะกังวลใจว่า อยู่กับเขาจะมีความสุขไหมจะยังไงแต่ตามหน้าไพ่แม่หมอว่า ดีนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาล้วนแล้วแต่ดีกับคุณล้วนแล้วแต่อยู่คงทนมันเป็นชะตาฟ้าลิขิตที่คุณควรจะได้มาและมันถึงเวลาในวันคริสต์มาสที่คุณจะได้รับ ดังนั้นคุณก็เปิดจิตเปิดใจรับได้เลยเนาะ เข้าใจว่าชีวิตมันผ่านอะไรมาเยอะมันก็ต้องคิดแยะหน่อยถูกป่ะ <laughs> แต่ถ้าคุณเห็นว่าเอ้ยจังหวะชีวิตมันมาดีมันก็โอเค อ๋อยกเว้นหลายๆคนบอกว่ากลัวว่ารักครั้งเนี้ยมันจะเป็นรักสามเศร้าไหมมันจะมาหลอกลวงเราหรือเปล่ามันจะเป็นมิจฉาชีพไหม อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ดี มันจะถูกดีดออกจากคุณไป แล้วคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ จะเป็นคู่ของคุณจริงๆ คู่รักในอดีตชาติ คู่ที่คุณอธิษฐานกันมาร่วมกันนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณนะ ในวันคริสต์มาสนี้เตรียมรับรักใหม่นะคะ คุณแค่กังวล แต่ความรัก Oracle Card บอกว่าเอ้ยคุณสมควรที่จะได้รับครั้งนี้ รักดี รักดี รักที่ถ้าก่อนหน้านั้นมีประเด็นดราม่ากันเขาไปเคลียร์ประเด็นของเขาจนจบจนสิ้นได้อะแล้วถึงจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะมันเป็นความรักที่ดีนะคะ ต่อดีกว่าเน้นมากเลยในเรื่องของความรักและการเงินนะคะ โอ้ยหนึ่งเหรียญขอบคุณพระเจ้า หนึ่งเหรียญเนี่ยนะมันเป็นดาวราชาโชคเป็นดาวแห่งความที่ได้แบบปุบปับ ได้แบบไม่คาดคิดได้แบบไม่คาดฝันแต่จริงๆแล้วแม่บอกว่ามันเป็นชะตาของคุณที่คุณจะได้มาด้วยแหละเนาะคือถ้าคนมัน ไม่มีวาสนาไม่มีบารมีไม่มีบุญเก่าที่จะได้อะ ยังไงมันก็ไม่มีวันได้มา ถูกหวยรางวัลแจ็คพอต โชคใหญ่ไม่คาดฝันจะได้มา หรือจะได้คู่ที่ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คู่ครองคนนี้รวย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 และเปย์คุณมีเกณฑ์จะได้ แก้วแหวนเงินทอง รถสปอร์ตหรูคอนโดหรูนะคะรวมถึงเนี่ยมีเกณฑ์การได้แต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์สูงด้วยเห็นปะโอ้โหรางวัลชีวิตที่รางวัลของขวัญพิเศษคริสต์มาสที่คุณจะได้มาสุดยอดเลย โชคใหญ่ไม่คาดฝันจะมาหากับคุณ คำว่าโชคใหญ่นะอาจจะมารูปของคน รูปของโภคทรัพย์ รูปของเงินทองไม่คาดฝันได้หมดนะคะแต่คุณอาจจะได้มา ว้าวแม่บอกว่าแค่3ใบนี้เราก็พอแล้วมา <laughs> โคตรจะแบบครอบคลุมเลยอ่ะ อีกสักใบนึงหุ้ย3เหรียญเปิดมานี่มีแต่เงินเงินทองทองธุรกิจเงินที่คุณลงทุนไป คุณจะได้กำไรมหาศาลกลับคืนมา3เหรียญกับ1เหรียญนี่เป็นกำไรมหาศาลเลยนะเงินที่คุณลงทุนไปสร้างไปก็จะได้มาอสังหาจะได้มาใครจะขายอสังหาก็ได้ขายอสังหาชิ้นใหญ่เงินก้อนใหญ่ได้ปิดหนี้ปิดสินน่ะเนี่ยจบ เรื่องหนี้สินนะมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองไปปิดหนี้ปิดสินมีเกณฑ์จะมีเงินมีทองไปซื้อทองมีเงินไปซื้อทองมีเงินไปสร้างอสังหามีเกณฑ์จะได้โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ ถ้าทำธุรกิจนะได้โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่จะสร้างเงินเม็ดใหญ่ให้กับคุณได้เลยนะคะธุรกิจใดๆการลงทุนใดๆได้เงินมาแบบสบายๆเลยมีเกณฑ์จะได้สร้างบ้านด้วยสร้างบ้านหรืออาจจะเป็นคฤหาสน์หรูก็ได้นะคะ รถหรูได้หมดนะ อะไรอะเครื่องเพชรนิลจินดา ได้หมดเลยจะได้ตรงนี้มาโอ้ สุดยอดเลยอะ อ่ะ ปิดจบด้วย The Lover ดีกว่า ความรัก รักดีแต่เป็นรักที่ผ่านในเรื่องของดราม่าผ่านในเรื่องของ3คน3เรามาแล้วนะคะ แต่ถ้าดวงชะตานะอันนี้ต้องบอกก่อนถ้าพื้นชะตาใครของใครที่เฮ้ย ยังไงยังไงก็จรในเรื่องของ3คน3เราตลอด ก็ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้เพราะว่าตามหน้าไพ่มันเหมือนกับ เขากับคนเก่าอ่ะมันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์เนาะอาจจะมีความสัมพันธ์แค่เชิงธุรกิจแต่ในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมันอาจจะไม่มีไง ดังนั้นถามว่าคุณสามารถที่จะครองคู่กับเขาได้ไหมก็ได้แต่มันก็จะเป็นครองคู่เหมือน3คน3เราอยู่นี่แหละแต่ในความสัมพันธ์ ถามว่าคุณผิดศีลไหมถ้าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับฝั่งโน้นนานแล้วคุณก็ไม่ได้ผิดศีลอะไร แต่ถ้าเกิดคู่ของคุณมีอิทธิพล มีอิทธิพล The Devil มาเฟีย อิทธิพล อันนั้นอะ ถ้าคุณไปปฏิเสธเขาอะ แล้วมันอาจจะไม่ได้ปลอดภัยในชีวิตใช่ปะหรือถ้าเกิดเขาเป็นคู่กรรมในอดีตของคุณที่จรเข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะจำจะต้องรับนะจำจะต้องรับ หมายถึงว่าชะตากำหนดให้คุณมาล้างกรรม เรื่องคู่คนนี้ไม่ว่ามันจะผิดศีลไหมคุณก็อาจจะกลัวว่ามันจะผิดศีลไหมมาเป็น3คน3เรา แต่ถ้าชะตากำหนดว่าคนนี้คือคู่กรรมของคุณที่มาล้างกรรมให้จบในชาติภพนี้ไม่อย่างนั้นกรรมวิบากกรรมคู่นี่มันไม่จบมันจะวนไปทุกชาติทุกภพคุณก็ทำให้มันตัดจบไปซะ แต่ไม่ว่าความรักมันจะเป็นแบบไหนนะ สถานะความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันจะมีถึงคุณธุรกิจคุณมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายใหญ่โต นะคะสร้างเงินน่ะเป็นหลัก โอ้80 90 100 ล้านได้สบายๆนะคะธุรกิจร่ำรวยมั่งคั่งมาก เอาเป็นว่าในเรื่องของความรักถ้ามันเป็นคู่ชะตาลิขิตหรือคู่ที่มาล้างบ่วงกรรมแต่ ได้ทรัพย์สินเงินทองมาคุณก็ไปพิจารณาอีกทีนึงแต่ถ้าใครที่ตัดจบเรื่องคู่ไปแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่แบบไม่คาดคิดรักที่จะมาเปย์ให้ทุกอย่างกับคุณในชีวิตเปลี่ยนสถานะของคุณด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้สนใจคู่เน้นทำธุรกิจอย่างเดียวเน้นเปิดโลกโซเชียลหรือเป็นยูทูบเบอร์โอ้หรือลงทุนธุรกิจเตรียมตัวรับชื่อเสียงที่โด่งดังจากงานที่คุณทำนะจากความเป็นยูทูบเบอร์ของคุณจากธุรกิจที่คุณทำจากเงินที่คุณลงทุนถ้าใครรอขายอสังหาก็แน่นอนที่สุดได้ขายอสังหาชิ้นใหญ่ ปิดหนี้ปิดจบเริ่มชีวิตใหม่เป็นคุณนายคือเศรษฐีนีกลับมาสู่ความเป็นคุณนะคะเนาะ เอาเป็นว่าก็ โชคดีตามคลิปนี้นะคะแม่บอกว่าคุณได้เจออะไรที่เป็น ตัวตนของคุณจริงๆอ่ะชีวิตที่เป็นของคุณจริงๆที่คุณจะมีความสุขที่สุดในทางที่คุณเลือกเพราะยังไงไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนคุณก็รวย <laughs> รวยเป็นเศรษฐีนีรวยเป็นมาดามมียศมีศักดิ์มีชื่อเสียงเป็นคุณนายคุณหญิงได้สบายสบายหรือเป็นเจ้าสัวได้เลยเพราะคุณจะได้เจอเศรษฐีนีผู้มั่งคั่งนะคะ โอเคเนาะก็สุขสมตามหน้าไพ่นะคะตอบรับ กำหนดท่องจิตเลยค่ะขอให้ฉันได้ ของขวัญพิเศษชิ้นนี้ ในวันคริสต์มาสนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ